สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของกระทิงซีนะครับ เซิร์ฟเนี่ยจะเป็นแนวแบบนี้นะ ยิงรัวนะครับ จะเป็นพกซะส่วนใหญ่นะ แต่ก็จะมีปืนแบบพวก MK อะไรปนๆมาด้วยนะครับ นี่เรามาดูโปรโมชั่นกันก่อนเลย โปรโมชั่นนะครับก็จะมีเป็นเซต50นะครับ แล้วก็เซต300เซต500 แล้วก็เซต1000นะครับไล่ระดับไปเนาะ ในส่วนของตัวละครเนี่ยก็จะมีตัว 300 กับตัว1000นะครับ เป็น ของในโปรโมชั่นเนาะ โอเค ในส่วนของต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเติมเงินสะสมนะครับ ก็มีตัว 2,000 นะสะสมมีเซต3,000 แล้วก็จะเป็นเซต4,000 นะครับ ทุกอย่างจะเป็นสะสมหมดเลยนะในนี้ โอเค เราไปแบบรวดเร็วนะครับ ตัวไปเนี่ยตัว <laughs> ต่อไปนะครับจะเป็นดาวนะครับ นี่ ดาวนะครับสามารถ เช่าได้เลยนะครับ 50 CP ได้ 2 วันนะครับ 90 CP ได้ 4 วันแล้วก็ไล่ระดับไปนะครับเรื่อยๆเนาะความสามารถก็ด้านซ้ายมือเลยนะครับ วิ่งไวถึกรีเลือดแล้วก็ protect นะครับเดี๋ยวผมต้อง ขอดาวแอดมินด้วยนะเนี่ย โอเค ในส่วนของต่อไปนะครับจะเป็นฟาร์มนะครับ ฟาร์มจะมีอยู่ 2 อย่างด้วย เอ้ย3อย่าง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทีละอย่างแล้วกันเนาะจะเป็นฟาร์มเพื่อแลกคริสตัลเอาไปแลกของอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเจ้า พูดไม่ชัดแล้วเนี่ย เป็นอะไรวะนี่ แล้วก็นะครับก็จะเป็นไอเทมฟาร์มบอสก็จะเป็นแบบกระเป๋านี่ผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอจบรีวิวนี้ก่อนเนาะกระเป๋าเขาเรียกว่าสเก็ตบอร์ดนะครับ มีความสามารถคือ วิ่งไว15รีเลือด2นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็น พวกนี้ที่ผมบอกสามารถเอานำพวกคริสตัลเนี่ยไปแลกเป็นเซตได้นะครับ เนาะตามนี้แล้วก็ในส่วนของแชร์กลุ่มนะครับ ใครที่ตามผมมานะแชร์กลุ่มได้เลย 3 กลุ่มนะครับ ได้รับของตามนี้เลยนะครับเซต300เซตตัวละคร300 แล้วก็เซต50นะครับผมประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ เท่านี้เนาะนี่เดี๋ยวผมกดตัว P ให้ดูนะครับ ตัว P เนี่ย คือเซตที่เราจะเป็น จะมาฟาร์มกันเนาะ โอเคจะเป็นเซตพวกนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูก่อนนะครับ บอสก็จะอยู่ตาม map ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด M ให้ดูนะ map ก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ไม่ใช่โคโลราโดนะ โอเคนี่ของที่ drop ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ไหม ปืนพันก็จะฟาร์มง่ายกว่านะครับ เซตเป็ดเซตเริ่มต้นนะครับถึก91กระโปง ตามรีวิวเลย อันนี้จะเป็นอะไรนี่เป็นหินหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนาะโอเคก็ไปแลกกันได้ ขอดูก่อนว่าใช้กี่อัน ครับ เฮ้ยใช้นิดเดียวนะ แค่ 20 อันเองนะครับ 20 อันก็สามารถแลกได้แล้วนะครับ แต่ละอันแต่ละเซตเนี่ย โอเคแต่เราไม่จำเป็นเนาะเพราะว่า เรามีเซตที่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ น่าจะถึก ผมว่าต้องลอง craft แล้วว่ะ เดี๋ยวเราค่อยแล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับการรีวิวรายละเอียดโปรโมชั่นแล้วก็การฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราไป รับชมในคลิปกันดีกว่านะครับ ว่า เราจะไหวกับพวกสตรีมเมอร์หรือเปล่าเนาะโอเคปะ
One hour later.
เมื่อกี้ผมกะจะเปิด300ก่อน เจอละ มาเล่นพันใส่ผมก่อนนะ ผมก็เลยเปิดด้วยพันไปเลยนะครับ
ไงตี้กูบ้างไงตี้กูบ้าง
ยิงเข้า10เองเหรอ ทำไมตัวเมื่อกี้ยิง ไม่ใช่10วะ นะขอชินกับเซิร์ฟก่อนนะครับ มาถึงแม่งกูเปิดพันเลย แต่ยิงเข้า10มันจะตายหรือเปล่าเนี่ยผมว่าตายแหละถ้าวัดหน่อยนะ
ไอ้เหี้ยพานตาย ผ่านไม่ตายไม่ผ่านเราตายใช่ป่ะ
เฮ้ย ให้กูเก่งอยู่ได้
กระเป๋ามันดี
ผมจะวิ่งยิงไม่ได้นะครับ มันจะต้องปั๊มตีนกว่านี้ว่ะว่า อุ้ยกระเป๋าสวย กระเป๋าดีนะครับ กระเป๋าสเก็ตบอร์ด เอาไปเก็บดีกว่ากระเป๋าสเก็ตบอร์ด เผื่อเป็นของ rare นะครับ เก็บไว้ดีละ เป็น500เฮ้ย
มันแตกมันแตก
มาดิ มันอยู่นะผมว่า มันเลยอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้พบประสบความมันขนาดนี้มาก่อน ครับ ลงมาดิ ขอให้คุณวัด กลัวเข้าหลังมากเลย ดูมันดูออกยากมากเลยนะครับ โอ้เก่งมือไปหมดแล้วตอนนี้ บอกว่าจะไม่เอาแบบพวก4,000 4,000มาตบนะ ชุดเดียวแล้วน่าจะต้องขี้นะครับ เที่ยวหวันเลยอะ มาดิ อุ้ย เราได้ประชิดเลยเหรอวะ ประชิดหน่อยดิ นี่กลับแบบวัดอย่างเดียวเลยนี่ safe zone นะเฮ้ย มันก็วัดกันเก่งเกิน อ้าว สวยดิ500แตก โอ้ยถ้ามีพวกนะผมบอกเลยอย่างมันนะ แต่นี้เราไม่มีไงเรามาแบบโดดเดี่ยวไง มันมา2ตัวพอดีนะครับ ถูกเมส เฮ้ยผมปั๊มยาคอแล้วนี่ นะตัวหัวปืนโอเคเรียบร้อยครบได้เซต1,000แซส แบบฟินฟิน แบบยิงหัวสักดอกอะปรึ้ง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  ไป สเต็ปโซโล่เราก็ยังไม่ได้ขาดหายนะครับหลังจากไม่ได้โซโล่มานานนะ เพราะว่าผมส่วนใหญ่ก็แบบพาไอ้ไปมาพาไอ้เมฆมาอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้โซโล่สักทีนะครับ เอาพันแตก แต่สเต็ปการลากหัวของผมนี่พัฒนาขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะนะ เมื่อก่อนนี่แบบอย่างง่อยอะ เอาลากเลย ฉัน ถ้ามีทีมซะหน่อยนะแบบไหวเลย <laughs> โดนมาไหม กูเห็น แล้วแปลกๆ เฮ้ยชิบหายไอ้สัตว์ตกใจหมด ปัดไหมล่ะ
ไอ้ลี มีเพื่อน มีเพื่อน ว่า
ไม่ได้พันไอ้สัตว์เขาเรียกว่ายอมเก็บยอมเจ็บดีกว่า ยอมเสียดาย นะเขาเรียกว่ายอมเจ็บดีกว่ามานั่งเสียดายเป็นไงได้พันอีกเซตหนึ่งนะครับฟินๆละ
กูตายด้วยกี่ดอกเลย
เพราะมันชุดเดียวมันไม่ได้ตายนะครับก็เลยยอมเก็บ มันไหมล่ะ มาเลยหนุ่ม ถึกได้ใจนี่ ถึกได้ใจจริง เอ้า เก็บไปหมดเลยไอ้เหี้ยพันแตกแล้ว เดี๋ยวผมขอเช็คคลิปแป๊บนึงนะครับอ๋อยังมาพอดีเลย พันไหมล่ะ โอเคขอเช็คคลิปแป๊บนึงครับเห็นนะครับคลิปยังอยู่ดีทุกอย่าง หรือว่าคลิปมันจะค้างไงฝังใจฝังใจ แบบทำเสร็จแล้วอะต้องมานั่งทำใหม่อะ ช่วงนี้ช่วงแบบ ช่วงเขาเรียกอะไรวะตั้งทองซะด้วย ช่วงนี้ผมตั้งใจตัดปกมากๆเลยนะแบบมากๆเลยอะ ปกติก็ตั้งใจนะครับแต่ว่าช่วงนี้ตั้งใจแบบมากๆเลยนะครับปกติตัดปกแบบประมาณ ถ้ามากสุดของผมนะสมัยก่อนก็20 นาทีเอ้ยประมาณ10 นาที15 นาทีอะไรเงี้ย ถือว่าตั้งใจแล้วนะตอนนี้แบบชั่วโมงหนึ่งอะ ตัดชั่วโมงหนึ่งจริงๆเลยอะ คิดเรารับตี้ไปก่อนนะ ไปนะบอกเลย แตก
เพื่อน
มาดิมีพวกแล้วเว้ย เราได้ปืนพันมาพี่เรายิงแตกหรือเปล่าวะ ไม่รู้ไม่มั่นใจเก็บไว้ก่อน วัดได้นะ ถ้าใจถึง โอ้มึงจะเอามุมอย่างเดียวไม่ได้นะ หลุดเลย ไปกันต่อผมว่าเราเล่นคนเดียวดีแล้วนะครับเพราะว่า เราอาจจะไม่รู้ว่าเล่นคนเดียวไม่เฟี้ยวกว่าว่ะ วัดไว้ล่ะครับ ครับ เฮ้ยวัดแพ้ แต่ลงมาได้นะ วัดใหม่อีกรอบนึงกี้มุมเสียเปรียบ เขาตีรับเถอะครับไป โอ้โหได้พันอีกแล้ว แต่สัตว์ทุกเม็ด เอ้าพันอีกแล้ว เฮ้ยเชี่ยมันได้เก็บอะไรวะเมื่อกี้ กินแล้วกินแล้ว โอเคน่าจะครบนะครับ พันไหมล่ะ วัดไหมเฮ้ย เอาไหม โอเคชุดเดียว เฮ้ย
เฮ้ยเอาปืนเอาปืนเอาปืนไม่มีปืนเล่น
โอเคโอเคให้ก็ได้ให้ก็ได้
รอพัน
โอ้ยฟินฟินพันเต็มพันเต็มคลังอ่ะตอนเนี้ย พันเต็มคลังพันเต็มคลัง โอ้ยช่วงนี้แบบมันอยู่มือมันเข้ามือมาก วัดไหม ครับ นี่เรายังไม่ตายเลยเนี่ย เราอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเราตายเอง นี่ไง มันเอาปืนกูไปอีกแล้ว มันเอาปืนกูไปอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้พวกนี้เชื่อใจไม่ได้เชื่อถือไม่ได้ จดจำมันไว้แต่ละชื่อ ไอ้70ไม่เป็นไรนะครับเราไล่เยอะแล้วเยอะมากๆอ่ะน่าจะ10แล้วอ่ะ10บวกอ่ะยิงเองด้วยนะ เห็นน่าจะมีโดมาเซตหนึ่ง <laughs> น่าจะมีไอ้ปืนกระบอกหนึ่งครับปืนนั้นนะ อันนั้นน่าจะโดมานะครับ เอ้าหายไปไหนวะ มาดิมาถึงหนึ่ง โอ้โหมันมีคนตามมา มาไอ้หนุ่ม เออ ต้องงี้ดิวะ มันต้องอย่างงี้ดิวะ มันต้องงี้ดิวะมันได้ใจถึงอ่ะไอ้หนุ่มเอ้ยชอบว่ะ แบบตั้งโล่พร้อมบวกเขาเรียกว่าสัญชาตญาณมันรู้กัน มีเจ้าอีกคนไหมล่ะแล้วขอโดปืนคืน <laughs> กูโดกลับแค่นั้นแหละ ไอ้ปืนกระเป๋าได้ไงประเด็นนะ เด้อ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  เด้อเด้อเด้อโอ้ยวันนี้มีความสุขไหมแบบ มันได้ช็อตแบบง่ายๆอ่ะ มันก็ไม่ง่ายหรอกผมก็ตั้งใจทำแบบสุดความสามารถนะ บางทีผมอาจจะปั๊มตีนหรือว่าปั๊มแบบคอไปบ้างนะครับก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าสายตาผม ช่วงนี้แบบน่าจะอายุเยอะแล้ว มันก็ไม่ได้30-40หรอกผมก็ รู้สึกว่าผมเล่นวอซีมานานนะ มันก็สายตามันก็พร่ามัวไป ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าวอซีนี่เป็นเกมที่แบบ สายตาพังได้ง่ายๆอ่ะ วัดไหม โอ้โหตายครั้งแรกเพราะกูยืนเฉยๆไอ้เหี้ย แม่งไม่น่าประมาทเลยชุดเดียวเลย โอ้โหยืนให้มันยิง <laughs> ผมก็อาจจะวัดไงนี่มันเล่นมุมใส่แบบประมาณ2 นัด2 นัดปะ ไม่ยิงก่อน2 นัดอะ เซ็งเลยเซ็งเซ็งโอ้กะจะไม่ตายแล้วนะครับ ตายเฉยเลย โอ้ ใส่ตีไปแล้ว เพราะคลิปหนึ่งแบบไม่ตายเนี่ยผมไม่ได้ทำนานมากเลยนะ แบบเล่นแบบไม่ตายอะ ไปกันต่อนะครับไม่เป็นไร เอาเวลาสักหน่อย เอ้ยเผื่อปั๊มยา กูตายกูตายกูตาย ได้โดนไปละ โอ้ยไม่โดน ไม่เดินวน โอ้เพื่อนกูยิงไปเลยเพื่อนอะยิงไปเลย มามา โอ้หลังเข้าไอ้เหี้ยโอ้ แม่งตาย2 รอบเลยสัตว์เอ้ยสวยสวยเก็บไปประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ กระทิงซีนะใครที่ชอบเล่นแบบแนวพกแล้วก็ปืนรัวแบบนี้นะครับก็สามารถตามกันมากันได้เนาะโอเคสำหรับนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ทำมันอิ่มวะ มันแสดง